DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำกำไลข้อมือลาย แซนด์วิชบิสกิตแบบนี้กันนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนไหมคะ เหมือนบิสกิตเนอะ เหมือนตรงนี้เป็นตัวบิสกิต และตรงนี้ก็เป็นไส้ครีมนะคะ ทำแบบนี้เลย สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งก็คือรางเครื่องมือ DIY Loom Board ของเรานะคะ อันนี้ สอง Utility Hook ค่ะ ตัวนี้นะคะ สาม ซิลิโคนแบน วันนี้จะขอใช้สีในลิมเอิมใน Colorful Set นี้นะคะ จะใช้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิลิโคนสีดำ สีขาว และสีส้มพีชสะท้อนแสงนะคะ อย่าลืมนะคะ ซิลิโคนแบนที่ปลอดภัยนะคะ DIY Loom Bracelet Thailand ที่ถุงนะคะ ผ่านการตรวจมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดแล้วนะคะ และ S Clip ค่ะ วันนี้ขอใช้เป็น Color S Clip สีส้มสองตัวนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่การถอดรางก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้แค่สองแท่นเท่านั้น สองเส้นนี้เท่านั้นนะคะ ถอดก็เหมือนเดิมใช้ปลายข้างหนึ่งของตัว Utility Hook นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็พลิกข้อมืองัดออกมานะคะโอเคเราจะมาวางไว้ที่ตำแหน่งบนสุดแบบนี้นะคะ โอเค เอาทำแบบนี้เราจะใช้แค่นี้เท่านั้นนะคะ โอเค เริ่มนะคะ เราจะเริ่มที่สีขาวก่อน ใส่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เส้นแรกอาจจะยากนิดนึงเพราะมันจะค่อนข้างแน่นเราจะเกี่ยวให้เป็นลักษณะนี้ทุกอันนะคะ ดึงออกมา แล้วก็วนแบบนี้นะคะ ดึงออกมาแล้วก็วนรอบพินแบบนี้ ก็ดึงออกมาแล้วก็วนรอบพินนะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ โอเค อีกอันนึงค่ะ ช่องถัดไปนะคะ เว้นหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะ ดึงออกมา พันรอบพิน ดึงออกมา พันรอบพิน ดึงออกมาอย่างนี้ พันรอบพิน นะคะ โอเค ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยม สีขาวเป็นสี่เหลี่ยมสองอันแบบนี้นะคะ โอเค สีถัดไปค่ะ สีดำค่ะ สีดำวางเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ เราจะใช้สลับสีสีขาวกับสีดำ แล้วก็ใส่สีขาวค่ะ สลับสีลงไปนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสองสี่เหลี่ยมนะคะ โดยที่จะมีสีขาวเป็นชั้นล่างสุด ตามด้วยสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มเราจะวางอยู่ที่ ระหว่างสี่เหลี่ยมสองอันแบบนี้ โอเค ทีนี้เราจะเริ่มควักนะคะ การควักเราจะควักที่เส้นล่างสุด นะคะ เราจะควักที่เส้นล่างสุด อย่างในที่นี้เป็นสีขาวนะคะ ควักเส้นล่างสุดเกี่ยวขึ้นมา เกี่ยวขึ้นมาที่พินค่ะ ทุกอันเลยค่ะ เส้นล่างสุดนะคะ เห็นไหมคะ เส้นล่างสุด เกี่ยวมาที่พินแบบนี้ เส้นล่างสุดสีขาว เกี่ยวมาที่พิน เส้นล่างสุดสีขาว ทุกอันเราจะเกี่ยวที่ด้านนอกแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวมาที่พินถูกไหมคะ แต่อันนี้ในสีส้มเราจะไม่ได้เกี่ยวด้านนอกแบบนี้แล้ว เราจะต้องเกี่ยวด้านในเส้นสีส้มนะคะ เกี่ยวด้านในเส้นสีส้มเพื่อเอาเส้นล่างสุดขึ้นมา อันนี้ก็เช่นกัน เราจะต้องเกี่ยวด้านในเส้นสีส้มแบบนี้นะคะ เราจะไม่ตรงตำแหน่งนี้เราจะไม่ได้เกี่ยวตรงนี้เลย เราจะต้องเข้าไปคว้านข้างในสีส้ม แล้วก็เกี่ยวเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ โอเค เรียบร้อยก็ดันลงไปค่ะ ใส่ใหม่ค่ะ ทีนี้ก็ใส่สีดำ เส้นล่างสุดดำขาว แล้วก็ต้องเป็นดำนะคะ ตำแหน่งสี่เหลี่ยมสองสี่เหลี่ยม เราจะใส่เป็นสีขาวกับสีดำสลับกันไปเรื่อยๆ นะคะ ก็จะมีแล้วก็ใส่สีส้มตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ ก็เริ่มควักค่ะ ควักที่ตำแหน่งล่างสุดขึ้นมาค่ะ ในที่นี้เป็นสีดำเป็นเส้นล่างสุด เราก็ควักสีดำขึ้นมานะคะ ควักสีดำขึ้นมา ควักสีดำ ขึ้นมา ควักสีดำที่เป็นเส้นล่างสุดนะคะ ขึ้นมา นี่ก็ควักสีดำเส้นล่างสุดขึ้นมา อันนี้เราก็ควักที่ด้านในสีส้ม เอาสีดำขึ้นมา ตำแหน่งนี้ก็เช่นกัน เราง้างสีส้มออกแบบนี้ แล้วก็ควักที่สีดำ เส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ โอเค แล้วก็ดันลงไปค่ะ ทำใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นสีขาว ใส่สีส้มเชื่อมตรงกลาง เชื่อมระหว่างสี่เหลี่ยมสองอัน ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา แล้วก็ดันลงไปนะคะ ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นสีดำ เราจะทำจนสีส้ม ครบสี่ชั้นนะคะ อันนี้สีส้มเป็นชั้นที่สี่แล้ว เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มีสี่ชั้นแล้ว ทำเหมือนเดิมนะคะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมาทุกอัน ควักเส้นล่างสุดขึ้นมาทุกอันเหมือนเดิม อันนี้ก็ควักที่ด้านในสีส้มนะคะ เอาเส้นล่างสุดขึ้นมา อันนี้ก็เกี่ยวออก เอาเส้นล่างสุดขึ้นมา เมื่อครบแล้ว เราจะต้องเกี่ยวสีส้มเส้นล่างสุด ซึ่งเป็นเส้นที่สี่นะคะ มาข้างหน้า มาเกี่ยวข้อมสองอันนี้มาแบบนี้นะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ เปลี่ยนเป็นสีขาว สี่เหลี่ยมสองอันนะคะ เป็นสีขาวกับสีดำ สีส้มเชื่อมสี่เหลี่ยมสอง สองอันนะคะ แล้วก็ควักเส้นล่างสุดขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อควักเส้นล่างสุดครบทุกอันแล้ว เราก็เอาสีส้มเส้นล่างสุด นะคะ อันนี้คือสีขาวกับสีดำเราควักครบแล้วนะคะ แล้วก็เอาสีส้มเส้นล่างสุด พาดผ่านสองเส้นนี้ออกมานะคะ โอเคไหมคะ อย่างนี้นะคะ เอาสีส้มเส้นล่างสุด ค่อมมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ใหม่ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อได้ความยาวตามข้อมือเราแล้วนะคะ ตามที่เราต้องการแล้ว ทีนี้ เราจะไม่ต้องใส่สีส้มแล้วนะคะ เราจะใส่สีขาวกับสีดำเหมือนเดิมค่ะ สีขาวเป็นสี่เหลี่ยมสองอัน นะคะ ไม่ใส่สีส้มแล้วนะคะ ถ้าเกิดได้ความยาวตามต้องการแล้ว เราก็ควักสีขาวขึ้น ทำเหมือนเดิมค่ะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา อันนี้ก็ควักในสีส้มเหมือนเดิมนะคะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมาแล้วก็เอาสีส้มเส้นล่างสุด พาดไป นะคะ ดันลงไป ทำใหม่ค่ะ ทำสีดำ ใส่เฉพาะสีขาวกับสีดำเท่านั้นนะคะ ถ้าได้ความยาวตามต้องการแล้ว สีส้มเราไม่ต้องใส่แล้ว แล้วก็เอาสีส้มพาดขึ้นไปนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราเหลือสีส้มเส้นเดียวแล้วนะคะ พอเหลือสีส้มเส้นเดียวแล้ว ทีนี้ ใส่สีขาวเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะเกี่ยวสองเส้นแล้วนะคะ เราจะไม่เกี่ยวเส้นล่างสุดแล้ว เราจะเกี่ยวทั้งสองเส้นขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ เกี่ยวทั้งสองเส้นค่ะ โอเค แล้วก็ผ้าสีส้มขึ้นมาเป็นอันดับสุดท้าย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มารวมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ รวม อันนี้ก็มารวมทางซ้าย เส้นทางขวาทั้งหมดจะเอามารวมทางซ้ายทั้งหมดนะคะ ก็จะได้แบบนี้หลังจากนั้นก็เอาสีดำค่ะ เมื่อรวมได้แล้วเราจะเหลือแค่สี่พินแบบนี้นะคะ เหลือสี่พินแล้วเอาสีดำขึ้นมา แล้วก็ค่อมแต่ละเส้นนะคะ ควักแต่ละพินให้เกี่ยวกับสีดำไว้ค่ะ ควักทั้งสองเส้นนะคะ ควักสีขาวสองเส้น เกี่ยวสีดำไว้ให้ล็อกอะค่ะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ สีขาวสองเส้นที่เราค่อมมาแล้ว เกี่ยวกับสีดำไว้ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา S clip ใส่ได้เลย เราจะใช้ S clip สองตัวนะคะ อันนี้ก็เอา S clip เกี่ยว เกี่ยว อันนี้ก็ S clip เกี่ยวค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาปลายอีกข้างหนึ่งมาล็อกไว้นะคะ ผิดด้านโอเค เราใช้ฮุกช่วยเนาะอือฮึแล้วก็ล็อกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สองด้านเลยค่ะ อันนี้เช่นกันนะคะ เราเกี่ยวขึ้นมาสองเส้น แล้วก็เอา S clip ล็อกค่ะ เรียบร้อย ได้แล้วเป็นแซนด์วิชบิสกิตนะคะ เหมือนไหมคะ เหมือนเป็นโอริโอเนาะ เหมือนเป็นแซนด์วิช แล้วก็เป็นไส้บิสกิต ไส้อยู่ด้านในตรงกลางนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แซนด์วิชบิสกิตค่ะ